เห็นไหมครับ เวลาตัวเองโดนทีนี้จะเป็นจะตายเห็นไหมครับ ทีนี้จะเป็นจะตาย กลัวเขารู้ความจริงว่าเสียเท่าไหร่กลัวเขาเอามาเล่นอย่างงั้นอย่างนี้ เห็นไหมล่ะ มึงจะไปกลัวทำไม มึงกระทำความผิด เออ มึงไปบุกรุกป่าสงวน ฮะมึงจะไปกลัวทำไม กลัวคนนั้นคนนี้เขาไปนั่งฟังกลัวเขามาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ นี่นะคะ หนูเป็นผู้เสียหายค่ะ นะ ว่ามีคนไปละเมิดอำนาจศาลค่ะวันนั้นค่ะ นี่นะกูจะให้แม่นอกไส้กูเก็บคลิปแล้วกูจะไปร้องล่ะ ว่ามีคนละเมิดอำนาจศาลมึงตายแน่หมูมึงเข้ากรงแน่นอน มึงไม่รอดแน่มึงตายแน่ นะ เออวันนั้นนะคะ ก็มีการเซ็นกันค่ะ มีการรับปากกันค่ะ ว่าจะไม่เอาเรื่องข้างในศาลออกมาพูดค่ะ นะ แล้วมันละเมิดอำนาจศาลค่ะ นะ มึงจะมาพูดนิทงนิทาน และค่าความเสียหายมันก็ตรงกันค่ะ เออ แล้วก็ค่าปรับศาลมันก็ตรงกันค่ะ นะ มึงจะปฏิเสธไม่ได้ แม่กูเก็บคลิป นี่กูต้องขอบคุณแม่กู
บ่มึงต้องขอบคุณแม่มึงบอกอีเวน <laughs> สิเป็นสิตาย แล้วมึงให้บักทนวยคอยเสียกทนายของมึง ออกมาโพสทำไม ฮะ มึงจะให้โพสต์ออกมาให้สาธารณะเขารู้ทำไม ให้คนทั่วโลกทั่วประเทศรู้ทำไมทำไมมึงไม่เก็บ ฮะ มึงมาโพสทำไม หืม นี่นะครับลูกความของผมนะได้เสียหมื่นเดียวครับ ค่าปรับศาลนะครับ <laughs> แล้วก็ค่าความเสียหายนะครับสามหมื่นห้าครับลดตั้งเยอะครับลดตั้งตัวสี่หมื่นสามครับผม <laughs> ไหนบอกว่าเป็นล้านเป็นแสนครับไม่มีครับนี่นะครับชนะใสๆเห็นเห็นครับ <laughs> มาโพสเยอะเย้ยเขาจะเงินอย่างนี้เห็นไหมครับนะเป็นแบบนี้ไง อ่านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะมันเป็นแบบนั้น นะครับ มันเป็นแบบนั้น นะครับ เรื่องที่ดงที่ดินเรื่องนั่นเรื่องนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี มึงไปกระทำความผิดทำไม เออใช่ไหมล่ะ ชาวบงชาวบ้านเขาก็อยู่กันมาแบบนั้นแบบนี้แล้วมึงไปซื้อที่ดินที่นี่ อ่าแล้วมึงแมนตรงไหน
นี่นะคะ ศาลนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เราพูดความจริงตลอดค่ะ เราผิดแล้วก็ยอมรับสารภาพตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนค่ะ นะ จนถึงชั้นศาลค่ะ เราพูดความจริงเราไม่เคย เออ เราไม่เคยปฏิเสธค่ะ ว่าเราไม่เคยกระทำความผิดค่ะ เรารับสารภาพค่ะ ศาลนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
โอ้อีหามึงมึงตัวไงมึงโกหกไง ขนาดซื้อขายมึงยังบอกว่าไม่ได้ซื้อขายเขารู้จักกันทั้งบ้านทั้งเมืองอีสัตว์ นะ เออสาบานตายทิมซื่อๆอีหานี่น่ะนะ นะผีบ่อยาก <laughs> เออรุ่นผีบ่อยากครับมันมึนมันด้านนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เรื่องมึนนะครับเพราะว่ามึนธรรมดามึนตื่น <laughs> มึนตึนครับพี่น้อง เออมึนตึนครับไว้ได้เงินได้ทองเราเงินกับห้องคืออึ้งบัดนี้วางอิงวางอิงเราบ่มีทางออกบัดนี้เงินแบบได้มาจากการขอทานการเปิดรับบริจาค โอ้จะมาภาคภูมิใจเนาะ เออจะมาภาคภูมิใจภาคภูมิใจคักภาคภาคภูมิใจแน่นอน <laughs> ไปซื้อกี่ดินแล้ววันนี้ อ่าซื้อแล้วครับสี่แสนห้าแสนก็ซื้อแล้วบัดนี้ เออเจเพชรบริสงบริษัทบัดนี้มาเยอะเย้ยพ่อไปอีก
นี่ของกูนะ ที่ของกูบริษัทของกูเนี่ยเดินทั้งวันก็ไม่ทั่ว เออนะกูให้ผัวกูคนเดียวดูแลก็ได้เดินทั้งวันก็ไม่ทั่วกูไม่จำเป็นต้องจ้างแอดมินสี่คนห้าคนเหมือนมึงหรอกมึงโง่ <laughs> กูไม่จำเป็นต้องไปจ้างคนละหมื่นคนละหมื่นคนละหมื่นถ้าหกคนก็หกหมื่นอีหน้าโง่ เออไม่เหมือนกูกูทำการเกษตรกูจะ ส่งหวายออกนอกหวายอบแห้งกูจะให้แม่กูขายให้
โบ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าเห็นไหมครับทีนี้ อ่ากลัวอะไรครับใครกลัวจนหนอนสั่นโอ้ยลูกมึงแล้วกลัวจนหนอนสั่น กลัวจนหนอนสั่นอ๋อนะครับไปหาเทวดงเทวดาไปจ่ายเงินเทวดงเทวดา
นี่นะคะเห็นไหมคะเจ้าหน้าที่ลงมานะครับสามชุดสี่ชุดค่ะ อืมสามชุดสี่จนมีชุดที่สี่นี่แหละค่ะนะทำอะไรเราได้ค่ะ
เออนะถ้ามึงพูดความจริงพูดตรงไปตรงมา มันจบไปแล้ว มันไม่แมนพวกกูนะซื้อขายก็ว่าซื้อขายนะ เออศาลจะตำหนิศาลจะว่าอะไรก็ไม่สนเราพูดความจริงไง ไม่ตอแหลเหมือนมึงไง นะครับ นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างตอแหลจนถึงวันตายนู่นแหละครับนะ เออนะครับสิ่งที่มึงสาบานไว้สาบานไว้เอา ให้มันติดตัวมึงไปให้จนถึงวันตายนู่นแหละเวรกรรมจะตามทันมึงทีนี้ นะ <coughs> พวกกูไม่ว่าขึ้นลงขึ้นศาลว่ามีการซื้อขายก็ว่าซื้อขายกันไปเลยพูดไปตรงๆเลย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะศาลท่านจะว่าศาลท่านจะด่าก็แล้วแต่ท่าน นะครับในเมื่อเราพูดความจริงแล้วอันนี้โอ้ยโกหกกัน
เนาะเป็นญาติกันค่ะเป็นญาติกันเนาะเนาะเนาะเขาเป็นญาติส่วนไหนกันเนาะเขาเป็นญาติกันเอ้ยเออเนาะเอ้ยต่อเอ้ยต่อ เอ้ยต่อเอ้ยต่อเออ ก็ทั้งแม่เลยเนาะไอ้ต่อเนาะทั้งแม่เลยเนาะทั้งแม่เลยเนาะ ปอเนาะเออเออทั้งแม่นั่นเนาะ
เออเขาเขาสรุปแล้วผมผมเป็นโมเดลหรือเปล่าครับโมเดลโซซอ แค่นี้เขาก็หัวเราะนะครับจนขำแล้วนะ โอ้ยพี่น้องโพดพ่อโคตรแม่สุดเดี๋ยวคนละเงาแล้วนะครับมั่วอายปากสุเนาะอีหามึง โกหกกันนี่แล้วมึงแมนสุดตีนนะครับ <laughs> ไม่งั้นมันไม่ลงมาหลายรอบขนาดนี้หรอกครับ เอฟ ซี เออเห็นไหมทีนี้
กูไม่ยอมคนคนเดียวนะถ้ากูโดนคนอื่นต้องโดนด้วยกับกูด้วยนะกูไม่ยอมนะ กูไม่ยอมกูจะให้พี่ธนงของกูไปลงนะ อืมพวกมึงไม่รอดแน่พวกมึงตายแน่กูไม่ยอมผิดคนเดียวหรอกนะคนอื่นผิด ก็ต้องผิดเหมือนกู กูผิดคนอื่นก็ต้องผิดเหมือนกู
นะน้อยก็มีการไปร้องเรียนส่งคลิปส่งภาพให้บักทนวยควยเสียเห็นไหมมันจะรู้ได้ยังไงถ้าไม่คนในพื้นที่มันก็มีมันกับอีตีนอุ้งหมูอีตีนอุ้งหมูไปกับมันไม่ตอนนี้อ้าวเขาด่าไง ด่ายังกับหมา นะครับ ชาวบ้านเขาด่าเห็นไหม เงียบกิ๊บแหละตอนนี้นี่เราเขาไม่ออกจากผู้นงผู้นำด้วย นะครับอืมถ้าไม่พร้อมก็อย่าไปเป็น นะครับอืมนะอย่าไปเป็น ออออกซะ ให้ผู้อื่นเป็นแทน นะครับถ้าจะไปฝักไฟฝักไฟด้านใดด้านหนึ่งคนใดคนหนึ่งไปเข้าข้างคนใดคนหนึ่งมันไม่ใช่ครับมันไม่ยุติธรรมมันไม่เป็นธรรม มันแสดงออกชัดเจน นะครับออกมาพูดออกมาอะไรให้ข้อมูล หรือไปร้องเรียนลูกบ้านตัวเองมันไม่ใช่ครับมันไม่ถูก นะครับมันเป็นแบบนั้นเอาดันๆไปร้อยไร่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ว้าวตอนนี้นะ มันไม่ธรรมดาแล้วนะตอนนี้เดือดแล้วอู่ขึ้นอีกแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเอาส้นตีนให้แดกอีนี่ นะเขาด่ายังกับหมาครับตอนนี้ อืม นะเขาด่ายังกับหมาครับ โอ้ยเมื่อไรมึงสิตายจะเทื่อเนาะอีตายดับตายเว้นมึงคือนั่นตายเถอะเนาะ มันก็บ่เข้าคุกซะ โอ้แต่แม่นเงินเพิ่นหลายนะมันได้เขายึดกี่ดินเพิ่น <laughs> เมื่อไหร่เขายึดกี่ดินเพิ่นนะโอ้ยแต่แม่นเงินมันหลายเนาะโอ้ยเปิดรับบริจาคแล้วเนาะไปเดี๋ยวมันมันบาปมันบาปมันบาปเฮ้ยสูมันบาป เออเขายึดกี่ดินมันเขายึดกี่ดินมันบัดนี้ก็บ่เข้าคุกซะเขาว่า เขาสร้าง เออสร้างคือกองขี้นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ